ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ มาหน้าคือเก่า เออว่านเขาแล้ว มาขอดน้ำ บัดนี้ก็สิย่างเลาะเบิ่ง เขากำลังเกิดพี่น้อง เออยามมื้อเช้าแดดแอมแซม นี่ว่านเรียบร้อยแล้ว เขากำลังสิเกิด สูบน้ำออก บ่ทันหมด นี่โอ้ยหนู หนูขาตำหลายหลาย หนูขาตำหลายพี่น้อง เขากำลังเกิดนี่น้อยเขาก็ได้ อาทิตย์หนึ่งพอดี ว่าท่านเห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวเบิ้งนี่ แต่ว่าเบิ้ง ตาเป้าเป็นเห็นเดียว เอิ้นอันนี้มันบ่บ่เห็นดอกมันขีดตะโลกหลาย มันบ่ท่านเขียวอีกจัก อาทิตย์หนึ่งพอดีจังสิงาม นี่เอิ้นวานหมดแล้วขึ้นไปฮอด ขอดน้ำหมดแล้ว อีกจักสองสามมือก็สิเอาน้ำใส่ตัว นี่มาเบิ่งบันไทยหน้าพี่น้อง นี่ยังมีอยู่เด้อนี่ เดี๋ยวจะได้กินข้าวนี่บ่มันง่ายๆเด้นี่ นะครับ นี่เห็นบ่นี่ อันนี้บ่ได้ใส่รถใหญ่อันนี้รถน้อย เออเพื่อจะได้กิน เออ นี่เอารถน้อยไถ ผู้ละคนก็เอารถใหญ่ไถ เอออันนี้ก็เป็นเฮ็ดงามแบบละเอียดที่พี่น้อง เออประหยัดต้นทุนไปอีก ก็สิพาเลาะไปเบิ่งทางพี่พี่น้องเลาะเบิ่งเขาซะก่อนครับ เขากำลังเกิดพี่น้องเขาอาทิตย์หนึ่ง เขาหน้าปังวานหน้าตม นี่เอิ้น เหลือไปไกลๆเพิ่นอ้อมห้อมนี่ดอก แต่ว่าเบิ่งอยู่นี่มัน มันบ่ถือกับแสงแดดเนาะ มันเลยบ่งามมันแดดออก แก่จังน้อยแล้ว นี่ ว่านเรียบร้อยแล้วปีนี้ เดี๋ยวแต่ เอาน้ำใส่ หาปุ๋ยหาหยังใส่ต่อบัดนี้ แล้วพี่น้องสิพาเลาะเบิ่งโอ้ย ทางผีสะก่อนครับ นี่น้ำบางนี้สูบบ่ทันหมด มันเป็นบวกเนาะมันเลย มันค่อยๆบวกลงไปอยู่ แต่ว่าว่านไปแล้วแล้ว ว่านไปหมดสมองสุไฮแล้วเหลือแต่ ถ้าเอามาว่านลำน้ำบวกนี่ตัว เขากำลังขึ้นพี่น้องกำลัง ขึ้นกำลังงาม มาแต่ใดอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งพอดีเลยมัน โอ้ย แต่ว่าภาพก็สิบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน มันปะทะแสงแดดเนาะ สิพาไปเบิ่งเทิงๆผมมันจังบ่ถึกแสงแดด นี่บวกนี่กับท่านหมดนี่ มันเป็นบวกกัน รถเกี่ยวลงมันลมมันเลยเป็นบวก ว่านหมดแล้วที่พี่น้อง รอแต่มันสิขึ้น กำลังขึ้นแอมแซม มื้อนี้ก็ว่านหมดแล้ว ว่าหันมันท่วมหนาวจักหน่อย มันก็เลยขึ้นซ่า บัดนี้ฮ้อนแล้วพี่น้องบัดนี้ฮ้อน เอ้ยฮ้อนโพดแล้วบัดที่นี่ นี่ให้นี่น้ำหมดแล้ว สูบหมดแล้วเขากำลัง เดี๋ยวไปเขียวอ้อมหอมพี่น้อง สูบน้ำที่ว่าจังมือที่นี่ มันซึมมาอยู่เรื่อยเนาะ สูบอยู่นี่แหละสูบให้นี่ไปใส่ให้นั่นอยู่นั่นแหละ สูบกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ ว่ามันเฮ็ดได้ง่ายได้พี่น้องเฮ็ดหน้าก็ได้เนาะ เที่ยสิได้กินเนาะย่ามไปขายถือว่าทันเด่น เออโอ้ยบ่คิดว่าเฮาเฮ็ดยากนี่หมู่เขาซื้อก็ได้ อืม นี่ให้นี่กำลังขึ้น บ่สมเฮาเฮ็ดยากดอกเฮ็ดดอกก็ได้พอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้อง เฮ็ดไปจังซั่นแหล้วเนาะ อืมบ่เฮ็ดหน้าสิไปเฮ็ดอีหยังเฮา เฮ็ดหน้าปีดอกเฮ็ดหน้าปังตัว เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งทางพี่พี่น้องครับ นี่ให้นี่เกิดดีจ้ะพี่น้อง มันหัน นั่นเห็นบ่เขียวๆอ้อมๆซ้ำนั่นแหละเขานะ หนาอยู่แต่ว่ามันหนึ่ง บ่เห็นคักเนาะ ซูมให้เบิ่งไกลๆก็ มันเป็นขี้ตมเป็นเลนนะพี่น้อง ถือว่าเกิดดีอยู่ มันฮ้อน นี่ เขาเกิดดีอยู่ครับ เดี๋ยวลงไปทางผลเป็นหูบเห็นบ่พี่น้องอ้ำแซมไป เขา กำลังเขียวอ้อมหอมขึ้นเนาะผล อีกจัก อาทิตย์หนึ่งพอดีนี่เขาจะได้อาทิตย์เดียวนี่ เขาอาทิตย์เดียวครับนี่ ต้นนี้น้อย ว่าได้ขึ้นใบแรก ใบเดียวนี่ กำลังได้มาใบเดียว วานมดเหรอแถวนี่ แต่ว่าหนูหลายบัดนี้หนู หนูขาต่ำหลาย เออหลอกกันแท้นี่บ่ยั่งดอกนี่ นี่หลอกกันแท้นี่เรียบร้อยแล้ว หนูกิน นี่อ้าวนี่แม่นหมดที่พี่น้องประเทศนาปังนี่นี่เลาะน้องจอกนี่ นี่น้องจอกนี่เลาะน้องจอกเห็นบ่นี่ นี่ว่านหมดแล้ว ว่านหมดสู่หมองแล้ว อันนี้กำลังว่านหมองน้ำไม่หลายนี่กำลังว่านอยู่นะ โอ้นเดี๋ยวไปเห็น ตะปาใหม่พุ่นละพุ่นสุดพุ่นละพุ่น คือเก่าละหมองเก่าละนี่ นี่ นี่เราหนทาง น้ำหมดแล้วแถวนี้ เขียวอ้อมห้อมพุ่น เราเบิ่งหน้าแง่มือเช้าพี่น้อง นี่ให้นี่โน่นโน่น โน่นกว่าหมู สูบน้ำหวดแล้วว่าหัน กำลังขึ้นพุ่น ขึ้นจากภาคที่พี่น้องขึ้นดีอยู่ มันถือน้ำแต่แล้ว แต่บ่สูบน้ำใส่ก็ นาแหงนี่บัดนี้ บ่ขึ้นเด้บัดทีนี้ก็น้ำบ่มี บัดนี้ก็เลยสูบน้ำใส่ พ่วมขึ้นพี่น้องนี่พ่วมขึ้นหลายอยู่พุ่น อืม โน่นกำลังอ้อมหอมขึ้น โอ้นเดี๋ยวลงไปพุ่นละพุ่น พุ่นละพุ่นปลาใหม่ได้หลายพุ่นละพุ่น นี่ทางนี่ทางโน่น นี่เดี๋ยวไปเห็นนั่นเป็นหนทางนี่พี่น้องหนทางอ้อมไปหั่นนะ นี่เขากำลังขึ้นพี่น้องขึ้นอ้อมหอมแล้ว เขียวอ้อมหอมแน่แล้วนั่งอยู่นี่นี่ นี่เบิ้งกี่เที่ยวนี่เขาเป็นหู เขียวแล้ว จนลงไปพุ่นก็ เห็นเป็นหูเขียวแล้ว จังน้อยก็สิได้หาน้ำมาใส่แล้วนี่ นี่ทางนี้เพิ่นก็ว่านหมดแล้วพี่น้องนี่หน้าติดกันนี่ ว่านแล้วหมดแล้ว